สัญชาตญาณพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ไม่ใช่เพื่อการเอาชีวิตรอดแต่เป็นการทำเพื่อครอบครัวพ่อเพียซอ ทีฮับภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ Shadow Force ให้เสียงสปอยโดยเชลพล เริ่มกันที่ไคล่า ตอนนี้เธอกำลังเริ่มแผนการกำจัดหนึ่งในสายลับที่องค์กรลับของรัฐบาลส่งมาตามล่าไอแซคนั่นคือฮัลลงกา ซึ่งแผนการไม่มีอะไรมากนะครับ เธอแค่ปล่อยข้อมูลเท็จเพื่อสับขาหลอกพวกมันให้ไปอีกทาง จนในที่สุดไคร่าก็ดักซุ่มยิงฮัลลงกาได้อย่างง่ายดาย ตัดมาที่ไอแซคกับลูก ตอนนี้ทั้งสองคุยกันไปเรื่อยนะครับตามภาษาพ่อลูก แต่มีเรื่องหนึ่งที่ลูกอยากรู้เพิ่มก็คือ เรื่องของแม่ ผมคิดถึงแม่ฮะ ทางฝั่งไอแซคก็ได้แต่พูดปลอบใจนะครับ เพราะเขาเองก็คิดถึงภรรยาเหมือนกัน แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เลยทำให้พวกเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้ที่จริงแล้วพ่อลูกคู่นี้คุยกันทุกเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องงานที่ไอแซคเคยทำมา เรื่องคนชั่ว เรื่องระเบิด และสาเหตุที่ทำให้หูเขาตอนนี้ไม่ได้ยิน คือตอนนี้ไอแซคต้องใช้เครื่องช่วยฟังนะครับ ในวันต่อมาไอแซคมาที่ธนาคารเพราะเขามีธุระที่ต้องจัดการ เขาจึงบอกให้ลูกเล่นรอนะครับ เพราะกลัวลูกจะเบื่อ แต่ว่าไม่นานจากนั้น จู่ๆก็ดันมีพวกโจรเข้ามาปล้นแบบไม่คาดคิด ทางด้านไอแซคที่เห็นเขาไม่กลัวนะครับ แต่สิ่งที่เขากลัวก็คือ เขากลัวว่าลูกจะเป็นอันตราย เขาเลยขอให้โจรปล่อยลูกเข้ามา ฉันขอล่ะ แล้วฉันจะทำตามสิ่งที่แกต้องการทางฝั่งโจรได้ยินแบบนี้มันก็ไม่สนล่ะครับ มันกะว่าจะเชือดลิงให้ไก่ดูเลยขู่ไปว่า หมอบลงไปซะไอ้เบือก ฉันให้เวลาแกสามวิ ไม่อย่างนั้นลูกของแกน่ะได้ไปเล่นบนสวรรค์แน่ พูดแบบนี้ก็สวยสิครับ ไอแซคก็เลยถอดเครื่องช่วยฟังและหลังจากนั้น เขาก็ลงมือสังหารพวกโจรเก็บเรียบทุกคนเพียงไม่กี่วินาที จากนั้นไอแซคพาลูกหนีไปจากที่นี่นะครับเพราะขืนอยู่ต่องานเข้าแน่ๆ ระหว่างนั้นไม่นานแจ็คซินเดอร์ก็ได้รับรายงานจากลูกน้องว่าล่าสุดฮาลงก้าถูกฆ่าแล้วนะครับ คาดว่าจะเป็นฝีมือของไคล่า และในตอนเช้าเรายังเจอนี่ด้วยนะครับ ไอแซคคนที่ท่านตามล่าอยู่ อธิบายเพิ่มคือซินเดอร์เคยเป็นหัวหน้าทีมสายลับ ซี ไอ เอ นะครับ ซึ่งทีมที่เขาดูแลนั่นคือ Shadow Force แต่ทว่าทีมนี้ต้องถูกยุบเนื่องจากไอแซคและไคล่าทรยศต่อองค์กร ซินเดอร์ที่แค้นฝังใจเลยสั่งให้ลูกน้องตามล่านะครับ แต่หายังไงก็หาไม่เจอ พอจะเจอตัวแต่ละทีลูกน้องก็โดนไคล่าฆ่าตลอด ปัจจุบันซินเดอร์ไม่ได้เป็นหัวหน้าทีมสายลับแล้วนะครับ เขาลาออกเพื่อมาดำรงตำแหน่งผู้ช่วยทูตองค์กรความมั่นคง จี เจ็ด แต่ว่าเรื่องนี้ยังมีบางคนไม่เห็นด้วยนะครับ บางคนเชื่อว่าซินเดอร์ไม่เหมาะสม เพราะเคยมีข่าวลือมาว่าเขาโกงกินประเทศทำธุรกิจสีเทาอะไรทำนองนี้ แต่ทั้งหมดที่พูดมานี้ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดนะว่าซินเดอร์ทำจริง ยังไงก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป โอเคต่อ หลังจากซินเดอร์รู้ความเคลื่อนไหวของไอแซคและไคล่า เขาจึงสั่งให้ทีมออกตามล่านะครับ ซึ่งทีมที่เขาสั่งไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือ อดีตสมาชิก Shadow Force ทุกคน ตัดมาที่เจ้าหน้าที่คู่รักลุงกับป้า ตอนนี้ทั้งสองกำลังตามสืบเรื่องชั่วๆของซินเดอร์อยู่นะครับ เนื่องจากมันเป็นคำสั่งจาก โอ ไอ จี เพื่อเอาผิดซินเดอร์ ระหว่างนั้นคุณป้าก็ได้รับข้อมูลจากวงในเรื่องไอแซค พอเห็นแบบนี้เธอรู้สึกกังวลมากนะครับ เพราะว่าเธอสนิทกับพวกเขาทั้งคู่ ส่วนทางด้านไอแซค ตอนนี้เขาพาลูกบินข้ามประเทศเพื่อหนีมาซ่อนตัว และในช่วงเวลาเดียวกันซินเดอร์ได้มาที่สำนักงาน จี เจ็ด เพื่อเริ่มประชุมเรื่องของไอแซคและไคล่า สาเหตุที่เอาเรื่องสองคนนี้มาประชุมเพราะว่าสองคนนี้ถือว่าเป็นตัวปัญหาที่รู้เรื่องอ่อนไหวของรัฐบาลทุกอย่าง และนี่คือหนึ่งในสาเหตุที่ซินเดอร์ต้องการกำจัด อธิบายเพิ่มคือแต่ก่อนไอแซคและไคล่าเป็นหัวหน้าทีม Shadow Force นะครับและหน้าที่ของทีมนี้คือทำงานทุกอย่างที่รัฐบาลสั่ง ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานแบบใดก็ตาม แต่ปัญหามันเริ่มตรงที่ทั้งสองแอบคบกัน ซึ่งนั่นเป็นเรื่องต้องห้าม จนกระทั่งวันหนึ่งไคร่าตั้งท้อง พวกเขาก็เลยทรยศทีมและหนีมา และนั่นเป็นเรื่องที่ผิดมากๆนะครับ เพราะว่าทีมนี้มีกฎเหล็กข้อเดียวก็คือเข้าแล้วห้ามออก และถ้าใครฝ่าฝืนกฎข้อนี้จะถูกตั้งค่าหัวทันทีนี่แหละครับ คือสาเหตุที่ไอแซคและไคล่าต้องแยกกันอยู่เพื่อความปลอดภัยของลูก ส่วนทางด้านไอแซคตอนนี้เขาพาลูกมาถึง safe house แล้วนะครับ และด้วยความสงสัยลูกเลยถามเขาไปว่าทำไมตอนที่สู้กับโจรก่อนหน้านี้ พ่อต้องถอดเครื่องช่วยฟังด้วยล่ะฮะ ไอแซคก็เลยบอกว่ามันทำให้พ่อมีสมาธิ ทุกอย่างดูช้าลงเหมือนมีพลังวิเศษนะหลังจากคุยกันเสร็จทั้งสองก็เลยเข้านอนนะครับ แต่ว่าในช่วงที่นอนอยู่ ไอแซคก็ได้ยินเสียงกึกกักจึงออกมาดู และสิ่งที่เขาเห็นก็คือส้นตีนไวๆของภรรยานี่แหละครับ สาเหตุที่เธอมากระทืบไอแซคเพราะเธอไม่พอใจที่เขาทำให้ลูกต้องเสี่ยง ฉันอุตส่าห์ปกป้องพวกคุณไล่ฆ่าลูกน้องไอซินเดอร์ทุกคนที่กำลังจะถึงตัวคุณ แต่ทำไมทำไมต้องเปิดเผยตัวตนด้วยวะเนี่ย ทางด้านไอแซคก็บอกนะว่ามันจำเป็น แต่เธอก็ไม่ยอมฟัง จนในที่สุด ลูกชายเข้ามาขัดพอดี เห็นแบบนี้คนเป็นแม่ก็หยุดทุกอย่างล่ะครับ ซึ่งคำแรกที่เธอคุยกับลูกก็คือ รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ตอนแรกลูกชายจำไม่ได้นะครับ เพราะตั้งแต่เกิดมาทั้งสองแทบไม่ได้เจอกัน แต่ด้วยความรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก มันเลยทำให้เขารู้ว่า เธอคนนี้คือแม่ ตัดมาที่ซินเดอร์ ตอนนี้เขาเรียกอดีตสมาชิก Shadow Force ทุกคนมาที่นี่แล้วสั่งไปว่า ตอนนี้ค่าหัวสองคนนั้นเพิ่มเป็นสองเท่า เร้าใจใช่ไหมฉันมีกองหนุนให้ เราจะลงมือกันอย่างรอบคอบ ไม่พึ่งโชคอะไรทั้งนั้น คนทรยศสองคนนี้ฆ่าคนของเราไปเยอะมาก แล้วเรามีข้อมูลแบบเรียลไทม์ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ฉันสั่งปิดล้อมตำแหน่งพวกเขาเอาไว้แล้ว เกมเริ่มแล้วทุกคนไปล่าให้สนุกนะ กลับมาที่ฝั่งไอแซคตอนนี้พวกเขากำลังคุยกันนะว่าจะเอาไงกับเรื่องนี้ดีในเมื่อการซ่อนตัวล้มเหลวแผนแตกโดนจับได้ไอแซคเลยแนะนำไปว่าเราจะฝากลูกไว้ให้ลุงกับป้าช่วยดูแลชั่วคราวจากนั้นเราก็รีบไปฆ่าไอ้พวกซินเดอร์ให้มันจบแผนง่ายๆทางด้านไคร่าก็ไม่เห็นด้วยนะครับเนื่องจากลุงกับป้าก็ตามสืบเรื่องซินเดอร์เหมือนกันใช่ว่าทั้งสองจะปลอดภัยไอแซคก็เลยบอกว่าพวกเขาสืบเรื่องซินเดอร์ก็จริงแต่พวกเขาสืบด้วยเอกสารไม่ใช่มาจับปืนแบบเรานี่คือทางเดียวที่จะปกป้องลูกได้นะไคล่าพูดแบบนี้ไคล่าก็ต้องยอมแหละครับพอคิดดูแล้วมันไม่มีทางอื่นจริงๆจากนั้นพวกเขาก็ได้ติดต่อหาลุงกับป้านะครับเพื่อนัดเจอกันอีกทีและแน่นอนว่างานนี้จะใช้รถธรรมดาในการเดินทางไม่ได้ไคร่าก็เลยเอารถหุ้มเกราะสุดเท่มาใช้งานนะครับเพราะมันจะได้ปลอดภัยต่อมาพวกเขาก็ออกเดินทางไปเรื่อยๆแต่ในช่วงที่เดินทางอยู่นั้นพวกเขาก็ดันเจออดีตสมาชิกชาโดซุ่มโจมตีบอกเลยว่าเป็นการโจมตีที่โหดมากนะครับพวกมันกระหน่ำยิงผู้ไฟใส่ไม่ยั้งจงแสบตาตายไปซะทางด้านไคร่าเห็นท่าบดีเลยให้ลูกไปหลบอยู่ในห้องแสบแล้วเธอก็เอาคืนโดยการกราดยิงไปเรื่อยล่ะครับซึ่งไม่โดนใครซักกะเม็ดแต่ถึงอย่างนั้นใช่ว่าพวกเขาจะสู้ได้นะพวกเขาโดนบี้เข้ามาเรื่อยๆจนทำให้รถถูกยิงยางแตกและพุ่งตกน้ำลงไปทางด้านทีมชาโดเห็นแบบนี้ก็ไม่โอเคนะครับพอพวกเขาคาดว่าฝั่งไอแซคคงหนีไปได้แน่ๆซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆตัดมาที่ซินเดอร์หลังจากที่รู้ว่าหาตัวพวกไอแซคไม่เจอมันทำให้เขาเซ็งมากนะครับเขาจึงย้ำให้ทีมชาโดหาต่อไปไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ต้องหาพวกมันให้เจอเข้าใจนะส่วนทางด้านไอแซคตอนนี้เขาเริ่มสงสัยนะว่าพวกซินเดอร์หาเจอได้ยังไงนี่คุณนอกจากลุงกับป้าคุณได้ติดต่อหาใครหรือเปล่าทางด้านไคร่าก็บอกนะว่าไม่เคยติดต่อหาใครนอกจากสองคนนั้นไอแซคที่รู้เลยสันนิษฐานว่าหรือว่าลุงกับป้าจะเป็นสายให้มันถึงจะพูดแบบนี้ไคล่าไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าเธอไว้ใจสองคนนั้นสุดๆในเมื่อโดนไล่ตามแบบนี้ไคล่าจึงแก้ปัญหาโดยการโทรหาซินเดอร์แล้วนัดเจอกันจะได้สะสางเรื่องนี้ให้มันจบตอนแรกซินเดอร์ไม่ยอมทำตามนะครับแต่พอไคล่าขู่ว่าจะเปิดโปงความชั่วทั้งหมดที่มันเคยทำมามันก็เลยยอมเจอแน่นอนเรื่องนี้ไคล่าตั้งใจทำคนเดียวนะครับพอไอแซคตื่นขึ้นมาไม่เจอเธอเขารู้เลยว่าไคล่าต้องลุยเดี่ยวแน่ๆจากนั้นไอแซครีบมาหาลุงกับป้านะครับและพอได้เจอกันเขาก็ไม่ค่อยไว้ใจนะว่าสองคนนี้เชื่อใจได้แต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้เขาก็ต้องอยู่กับสองคนนี้ไปก่อนล่ะครับเพื่อความสบายใจของลูกส่วนทางด้านไคร่าหลังจากได้เจอซินเดอร์เธอก็คุยไปเรื่อยนะครับที่จริงสองคนนี้เคยมี something กันมาก่อนนะก่อนที่ไคร่าจะมาเจอไอแซคแต่ว่าในความสัมพันธ์ครั้งนั้นไคร่าไม่ได้จริงจังนะครับซึ่งคนที่จริงจังก็คือซินเดอร์เขาต้องการไคร่ามากๆแต่พอไคร่าไปคบไอแซคและหักหลังทีมมันเลยทำให้เขาโมโห สุดๆส่วนสาเหตุที่ไคร่ามาหาซินเดอร์ตอนนี้ใช่ว่าเธอจะมาคุยให้มันจบแบบ happy นะครับเธอมาที่นี่เพราะต้องการที่จะฆ่าซินเดอร์แต่ทว่าแผนการคราวนี้ต้องล้มเหลวเนื่องจากว่าซินเดอร์มันรู้ทันที่ซวยไปกว่านั้นซินเดอร์มันก็ส่งคนไปล่าพวกไอแซคเช่นกัน จากนั้นซินเดอร์สั่งให้ลูกน้องพาทุกคนมารวมกันที่นี่นะครับและสาเหตุที่เขารู้ว่าพวกไอแซคอยู่ที่ไหนนั่นเพราะว่าไอ้มนุษย์ลุงเป็นสายให้มันใช่ครับลุงเป็นคนทรยศและสาเหตุที่เขาทำแบบนี้เพราะเขาอยากได้เงินเงินคือทุกสิ่งถ้าถามว่าซินเดอร์พาทุกคนมาที่นี่ทำไมคำตอบโหดร้ายมากนะครับนั่นเพราะเขาอยากฆ่าไอแซคและไคล่าต่อหน้าลูกเขาอยากเอาคืนให้สาสมอยากเอาคืนให้มันเจ็บให้มันแสบกว่าที่สองคนนี้เคยทำมาบอกเลยว่างานเนี้ยทำเพื่อสนองตัณหาตัวเองล้วนๆและในตอนที่คุยอยู่นี้จู่ๆลูกน้องคนสนิทก็เข้ามาหาและพูดว่าพอแค่นี้เถอะซินเดอร์คุณถูกจับแล้ว <laughs> เรามาจากกระทรวงยุติธรรมทำงานที่ โอ ไอ จี และหลายเดือนที่ผ่านมาเรามีหลักฐานมากพอที่จะเอาคุณเข้าสังเตได้ยอมแพ้ซะไอ้น้องก็คือสองคนนี้แฝงตัวเข้ามาเพื่อหาหลักฐานจับซินเดอร์นะทางด้านซินเดอร์ที่รู้ก็ stun ไปเลยแหละครับและในตอนนั้นเองก็มีสมาชิกชาโดคนหนึ่งอยากลองดีเขาจึงโดนเก็บไปก่อนพอเป็นแบบนี้ชาโดคนอื่นก็เลยสร้างความวุ่นวายแล้วก็หาทางจัดการพวกไอแซคแน่นอนว่าทางไอแซครู้ทันนะครับพวกเขาก็เลยแยกกันสู้และผลที่ได้คือไคร่าสามารถจัดการนักฆ่าหญิงได้อย่างง่ายดายส่วนคุณป้าก็สามารถตามมากระทืบไอ้มนุษย์ลุงได้ถึงที่และที่เด็ดไปกว่านั้นคือไอแซคใช้ท่าเท่ๆแล้วก็ลงมือสังหารนักฆ่าชายได้อย่างซิวๆในเมื่อลูกน้องตายเรียบขนาดนี้ซินเดอร์กับคนที่เหลือจึงรีบหนีสิครับแน่นอนว่าทางไอแซคไม่ยอมให้ไปง่ายๆเขาฝากให้ป้าคอยดูแลลูกแล้วก็รีบตามซินเดอร์บอกเลยว่าฉากนี้เป็นการไล่ล่าที่ดุเดือดมากครับทั้งสองใช้เรือกระแทกกันจนในที่สุดเรือของซินเดอร์ก็เสียท่าแล้วตีลังกาข้ามไปบนฝั่งโดนขนาดนี้ใครก็มองว่าตายแน่ๆแต่ไอ้พวกซินเดอร์ยังรอดนะครับทางด้านไอแซคและไคล่าก็เลยแยกกันหาซึ่งงานนี้ไอแซคได้ดวลกับสมาชิกชาโดว์ส่วนไคล่าได้เจอกับซินเดอร์และผลออกมาก็คือไอแซคสามารถเอาชนะไอหมอนี่ได้อย่างง่ายดายที่แย่ก็คือไคร่านี่แหละครับขนาดซินเดอร์เจ็บหนักขนาดนี้เธอก็เอาชนะมันบ่ได้สุดท้ายก็โดนจับไม่นานจากนั้นไอแซคก็มาเห็นว่าไคร่าโดนจับอยู่เห็นแบบนี้มันทำให้เขากดดันนะครับที่จริงก็ไม่เข้าใจซินเดอร์เหมือนกันนะคือถ้ามึงอยากจะฆ่ามึงฆ่าได้เลยเนี่ยโอกาสทองแต่ซินเดอร์ไม่ทำครับซินเดอร์เป็นคนที่ลีลาอย่างโคตรลีลาเหลือหลายจนในที่สุดไอแซคก็เลยใช้ช่องว่างยิงผ่าไหล่เมียตัวเองใส่ซินเดอร์และนั่นก็ทำให้ซินเดอร์ตายอย่างอนาถ ก็ถือว่าจบแบบ happy ending หกเดือนต่อมา ตอนนี้ไอแซคและไคล่าใช้ชีวิตร่วมกันกับลูกอย่างมีความสุขนะครับ ส่วนคุณป้าก็ทำงานให้รัฐบาลเหมือนเดิม ซึ่งงานใหม่ที่แกได้รับมอบหมายให้ทำจากนี้คือ จะตั้งทีม Shadow Force สองจุดศูนย์ ขึ้นมา และแน่นอนว่าแกชวนให้ไคร่ามาร่วมทีมด้วยนะครับ แต่ไคร่าดันปฏิเสธ เพราะเธออยากใช้ชีวิตแบบปกติไปก่อน ก็นั่นแหละครับ ดูโซแล้ว Shadow Force สองจุดศูนย์ ไม่น่ามีนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน